สวัสดีค่ะคุณครู เดี๋ยวฉันไปตรวจอุปกรณ์ทำความสะอาดก่อนนะ ขณะนี้ถึงเวลาทำความสะอาดตามเขตรับผิดชอบแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนทำความสะอาดด้วยนะคะ
ทำไมพวกเราต้องทำความสะอาดด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ พวกเราไม่ต้องทำความสะอาดดีไหม
ทำไมพวกน้องๆไม่มาทำความสะอาดกันคะ
เพราะพวกพี่นายบอกว่าไม่ต้องทำความสะอาดหรอก อย่างพวกผมไม่อยากทำอยู่แล้วอ่ะ
ประเทศไทย
ระวังให้ดีผ้าผืนนี้จะอยู่กับ
ห้องน้ำสกปรกมากเลย ฮะ อะไรนะ
เอาขยะไปทิ้งที่ไหนถังขยะเต็มหมดแล้ว
ตู้กดน้ำก็เอ้ย งั้นเดี๋ยวเราจะให้ชะเอมไปประชาสัมพันธ์ให้นะ ให้ทุกคนมารวมกัน โรงเรียนของเราไม่มีนักการภารโรงและโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราใช้ประโยชน์ร่วมกัน หากพวกเราไม่ช่วยกันโรงเรียนของเราจะน่าอยู่ได้อย่างไร
สาธารณสมบัติใช้ร่วมกัน รักษาร่วมกัน เฮ้